สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆผู้ที่รักผู้ที่ชื่นชอบพระเครื่องวัตถุมงคลเครื่องรางของขลังนะครับ วันนี้เฮงดีพระบ้านพระราคาถูกพระราคาหลักร้อยมาจะเจอกับพี่ๆอีกแล้วใน อี พี ที่ สองร้อยแปดสิบสอง สวัสดีพี่ๆยามเช้าวันพุธที่ สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับพี่วันนี้เหมือนเช่นเคย มีพระบ้านๆราคาถูกๆเอามาแบ่งปันพี่ๆอีกแล้วครับพี่ แล้วบอกได้เลยว่าวันนี้ครับพี่ราคาไม่แพงราคาหลักร้อยเท่านั้นครับพี่ ขอแค่พี่ดูให้ใช่ดูให้ชอบแล้วพี่ทักทายน้องได้เลยนะครับพี่ใจร้อนพี่โทรได้เลย ศูนย์ เก้า หก สอง ห้า เก้า สี่ ศูนย์ เก้า สาม จะแอดไลน์ก็ ไอ ดี ไลน์ เฮงดีเจ็ดแปดเก้า และสำหรับพี่ๆลูกค้าใหม่ไม่ต้องกังวลใจเลยครับพี่ทางร้านมีบริการเก็บเงินปลายทาง ให้พี่ๆสบายใจกันได้เลยว่าพระที่สั่งกับทางร้านไปจะถึงมือพี่ๆอย่างแน่นอนนะครับพี่ลองดูครับพี่วันนี้พระพอสมควรเลยครับพี่มีพระพอสมควรเลย มีพระหลากหลายให้พี่ๆเลือกหานะพี่เนาะลองดูครับพี่ราคาถูกๆราคาหลักร้อยเท่านั้นพี่ๆอยากได้พระสวยๆพระราคาถูกๆนึกถึงเฮงดีพระบ้านนะพี่เนาะลองดูครับพี่วันนี้เราไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับพี่ แล้วตอนนี้ครับพี่เหมือนลมฟ้าลมฝนจะเข้าแล้วพี่ไฟป๊บแป๊บป๊บแป๊บน้องจะต้องไปไวนิดนึง ถ้าดับไปแสดงว่าไฟดับเรียบร้อยครับพี่ต้องกราบขออภัยนะพี่เนาะยังไงภาวนาว่าอย่าให้ไฟดับนะพี่เนาะเอาเรามาเริ่มต้นรายการแรกกันก่อนดีกว่าครับพี่ก่อนที่จะ <laughs> ก่อนที่ไฟจะดับไปนะพี่เนาะลองดูครับพี่ วันนี้เปิดประเดิมรายการแรกที่พระเนื้อดินแบบนี้ครับพี่พระร่วงยืนแบบนี้สวยงามดีครับพี่ หลังเป็นลายมุ้งแบบนี้ครับพี่ เนื้อดินเก่าๆสวยงามดีครับพี่ พระกรุเก่าๆสวยงามดี เนื้อดินเก่าๆแบบนี้พี่ๆลองดูคราบความเก่าสวยงามคลาสสิกมากครับพี่คราบความเก่าสวยงามคลาสสิกมากๆพี่ๆลองดูแบบนี้ สวยงามจริงๆพี่สวยงามจริงๆพี่ๆลองดูเลยสวยๆแบบนี้เก่าๆสวยๆพี่ๆลองดูอย่างนี้เลยครับพี่สวยงามดีพี่ๆลองดูอย่างนี้ถ้าพี่ชอบพระเนื้อดินเก่าๆสวยงามดีแล้วหลังเป็นลายมุ้งแบบนี้เลยพี่ หลังเขาเป็นลายมุ้งแบบนี้พี่ๆลองดู ถ้าชอบถ้าใช่พี่จัดไปพี่ หลังลายมุ้งแบบนี้สวยงามคลาสสิกดีครับพี่พระร่วงยืนแบบนี้เอาสามร้อยบาท พระร่วงยืนเอามาเปิดประเดิมรายการแรกเอาสามร้อยบาทเท่านั้นพี่ๆลองดูเห็นไหมครับพี่ไฟเริ่มป๊อปแป๊บป๊อปแป๊บแล้วไฟผมหายไปดวงนึงแล้วพี่ลองดูแล้วกันนะพี่เนาะลองดูแล้วกันนะครับพี่ไฟน้องหายไปดวงนึงแล้วพี่เอ้ารีบเลยพี่รายการต่อมาพระพุทธชินราชใบเสมาแบบนี้ พระพุทธชินราชใบเสมาแบบนี้พี่ๆลองดูครับพี่อย่างนี้สวยงามดีเลี่ยมเก่าๆเดิมๆมาแบบนี้เลยครับพี่พระพุทธชินราชใบเสมาชินตะกั่วสนิมแดงสวยงามจริงๆพี่ๆลองดูแบบนี้สวยๆแบบนี้ครับพี่วันนี้ถ้าไฟปุ๊บวับปุ๊บวับต้องขออภัยนะพี่เนาะตอนนี้ลมแรงมากๆแล้วครับพี่ตอนนี้ที่บ้านลมแรงมากๆแล้วครับพี่ลองดูครับพี่แล้วอย่าลืมครับพี่แถวบ้านพี่ๆดูแลกันด้วยนะพี่เนาะดูแลสุขภาพด้วยพี่อากาศเปลี่ยนแปลงแล้วพี่เข้าหน้าร้อนเต็มตัวพายุเข้านะพี่เนาะลองดูครับพี่แบบนี้สวยงามดีครับพี่ชินตะกั่วเก่าๆสวยงามดีพี่ๆลองดูแบบนี้สวยจริงๆพี่ลองดูหน้าตาชัดเจนครับพี่หน้าตาชัดเจนพระศกชัดเจนแบบนี้นี่ซุ้มเกตเปลวเพลิงนะพี่เนาะสวยงามดีครับพี่พระพุทธชินราชใบเสมาชินตะกั่วสนิมแดงแบบนี้ผมบอกได้เลยว่า สุดยอดของความคลาสสิกแล้วสวยงามจริงๆพี่น่าใช้เลยพี่อย่างนี้เนาะพี่เนาะสวยงามน่ารักน่าใช้ดีพี่ๆลองดูครับพี่หลังลายผ้าแบบนี้สวยๆชินตะกั่วเก่าๆแบบนี้แล้วเรียกมาเรียบร้อยพี่ๆพร้อมขึ้นคอได้เลยอย่างนี้เอาสี่ร้อยบาท ชินราชใบเสมาชินตะกั่วสนิมแดงแบบนี้สวยงามดีครับพี่เอาสี่ร้อยบาทเท่านั้นครับพี่รายการต่อมาพระสมเด็จครับพี่โอ้โหองค์นี้ผมบอกได้เลยว่าสวยงามมากๆครับพี่พระสมเด็จองค์นี้สวยงามมากๆเก่าๆสวยๆแล้วเนื้อหาที่ผมบอกได้เลยว่าจัดจ้านพี่มีการลงรักปิดทองมาตลับหนึ่งใบตลับหนาปึกหนึ่งใบตลับหนาปึกอย่างดีหนึ่งใบแบบนี้สวยงามจริงๆครับพี่ลองดูอยากให้พี่ดูเนาะพี่เนาะอย่างนี้สวยงามดีครับพี่แล้วดูครับพี่ถ้าได้ลงกล้องจะบอกว่าสุดจริงๆพี่เนื้อแบบนี้เลยพี่เนื้อหาแบบนี้เลยสวยงามจริงๆพี่สวยๆเก่าๆแบบนี้พี่ๆลองดู <coughs> ขออภัยครับพี่ ลงรักปิดทองมาเรียบร้อยแล้วพี่ลองดูเนื้อข้างในพี่เป็นไงพี่แตกลายงามแบบนี้เลยคลาสสิกมากครับพี่องค์นี้ผมบอกได้เลยว่าโอ้โหพี่ๆอย่าได้พลาดเลยพี่องค์นี้สวยจริงๆพี่ๆลองดูพระสมเด็จองค์นี้มีตลับเก่าๆหนึ่งใบพี่ๆลองดูแบบนี้สวยงามมากๆครับพี่สวยๆเก่าๆมีลงรักปิดทองแบบนี้พี่ๆลองดูผิวเนื้อผิวเอ่อเขาเรียกอะไรพี่มวลสารนะพี่น้องแบบนี้สวยงามจริงๆครับพี่สวยงามจริงๆแบบนี้พี่ๆลองดูถ้าพี่ชอบพระสมเด็จมีตลับหนึ่งใบเอาเจ็ดร้อยบาท พระสมเด็จมีตลับหนึ่งใบเอาเจ็ดร้อยบาทพี่ๆลองดูครับพี่สวยงามดีมีตลับหนึ่งใบนะพี่เนาะรายการต่อมาพระนางพญาแบบนี้ครับพี่พระนางพญาเนื้อดินเก่าๆพิษณุโลกอันนี้น่าจะเป็นอกนูนใหญ่นะพี่เนาะแบบนี้โอ้โหเนื้อนี่แน่นตับเลยพี่เนื้อแน่นตับแบบนี้เลยพี่ลองดูนี่มีเม็ดกรวดด้วยนะมีเม็ดกรวดด้วยพี่ๆลองดูแร่กรวดครับพี่แร่กรวดแบบนี้พี่ๆลองดูโอ้โหอกนูนใหญ่แบบนี้สวยงามดีครับพี่พระเนื้อดินหนึบๆแบบนี้เลยพี่พระเนื้อดินหนึบๆแบบนี้พี่ๆลองดูสวยงามจริงๆพี่สวยๆนี่รอยตัดต่อแบบนี้เลยพี่แร่ลอยออกมาเลยแร่กรวดแร่หินแร่กรวดนะพี่น้องสวยงามดีครับพี่แบบนี้แม่มวลสารแบบนี้สวยงามจริงๆพี่น่ารักน่าใช้ดีพี่ๆลองดูแบบนี้เลยพี่สวยงามจริงๆครับพี่พระกรุเก่าๆสวยงามจริงๆพี่พระกรุเก่าๆสวยงามดีแบบนี้โอ้โหดูพี่ดูอย่างนี้เลยพี่เนื้อหนึบดีจริงๆเลยครับพี่อย่างนี้ถ้าพี่ชอบนะนางพญาองค์นี้เอาสี่ร้อยบาท พระนางพญาองค์นี้อกนูนใหญ่พี่ๆลองดูพิมพ์นี้แบบโอ้โหสวยแน่นดีครับพี่เอาสี่ร้อยบาทครับพี่เก่าดีสวยดีพี่ๆลองดูเอาสี่ร้อยเท่านั้นครับพี่รายการต่อมาโอ้โหดูพี่กรุท้ายตลาดปางนาคปกแบบนี้พี่ๆลองดูพระกรุเก่าๆสวยงามดีคาบกุอยู่ในซอกแบบนี้เลยพี่คาบกรุติดในซอกแบบนี้เลยพี่พระกรุท้ายตลาดสวยงามดีครับพี่เก่าๆสวยๆแบบนี้เก่าดีจังเลยพี่เก่าดีจังเลยแล้วคาบกุเป็นไงพี่อย่างนี้โดนใจพี่ๆไหมครับพี่คาบกุแบบนี้โดนใจพี่ๆไหมครับพี่นี้เก่าๆสวยงามดีพี่ๆลองดูครับพี่เก่าๆสวยงามดีอย่างนี้เลยครับพี่คราบกุแบบนี้สวยงามจริงๆพี่ๆลองดูกรุท้ายตลาดปางนาคปกแบบนี้ถ้าพี่ชอบเอาไปสามร้อยบาท เอามาแบ่งปันพี่ๆแค่สามร้อยบาทเท่านั้นเนาะพี่เนาะลองดูครับพี่รายการต่อมาปางลีลาโอ้โหฟ้าร้องแล้วพี่ฟ้าร้องแล้วสัญญาณเตือนมาแล้วพี่เอารีบเลยพี่ๆลองดูครับพี่แบบนี้ปางลีลาชินตะกั่วสวยๆพี่ๆลองดูหลังลายผ้าแบบนี้สวยงามดีครับพี่หลังลายผ้าแบบนี้สวยงามดีพี่ๆลองดูครับพี่ชินตะกั่วเก่าๆแบบนี้เลยพี่ชินตะกั่วเก่าๆแบบนี้เลยพี่สวยงามดีนะพี่น้องแบบนี้สวยงามดีพี่ๆลองดูครับพี่นี่เลยชินตะกั่วเก่าๆสวยงามดีแบบนี้เลยพี่โอ้โหดูพี่ดูคาบไข่ขึ้นอย่างนี้เลยพี่คาบไข่ขึ้นแบบนี้เลยพี่ความเก่านี่ผมบอกได้เลยว่าสุดจริงพี่แบบนี้ชินตะกั่วเก่าๆออกคุมสนิมแดงนิดๆพี่แต่ว่าผมบอกได้เลยว่าคลาสสิกมากครับพี่องค์นี้ผมบอกได้เลยว่าส่องแล้วเพลินตาพี่ๆลองดูองค์นี้ถ้ามีเวลาจะอยากจะส่องให้พี่สักครึ่งชั่วโมงพี่ส่องแล้วเพลินตาจริงๆพี่ๆลองดูครับพี่แต่วันนี้ไฟจะดับเอาวันนี้เอาไวๆไปก่อนนะพี่เนาะแบบนี้ถ้าพี่ชอบเอาไปส่องต่อได้เลยพี่อย่างนี้ถ้าพี่ชอบเอาไปส่องต่อได้เลยลองดูครับพี่เอาสามร้อยบาท ชินตะกั่วครับพี่พระลีลาชินตะกั่วเอาสามร้อยบาทเท่านั้นครับพี่รายการต่อมานี่เลยเอาเอาใจพี่ๆสายเครื่องรางบ้างนี่ยกมาไว้ก่อนเลยพี่แบบนี้โอ้โหตะกรุดเก่าๆครับพี่ตะกรุดเก่าๆสวยงามดีครับพี่ลงรักปิดทองแบบนี้ตะกรุดเก่าๆลงรักปิดทองแห้งๆเลยพี่แห้งแกรกเลยพี่แบบนี้สวยงามดีพี่ๆลองดูพี่ๆที่ชอบสายเครื่องรางอย่างนี้ชอบไหมครับพี่ถ้าชอบถ้าใช่พี่จัดไปเลยอย่างนี้ถ้าชอบถ้าใช่พี่จัดไปเลยพี่เก่าดีสวยดีพี่ๆลองดูแบบนี้ครับพี่โอ้โหอย่างนี้น้องไม่ทราบที่นะพี่เนาะลองดูอย่างนี้ถ้าพี่ชอบเอาไปสามร้อยบาท <coughs> ฝนลงเม็ดแล้วครับพี่อัปเดตสถานการณ์ล่าสุดนะพี่เนาะลองดูครับพี่รายการต่อมาเป็นนี่เลยครับพี่งบน้ำอ้อยสองหน้า งบน้ำอ้อยสองหน้าเป็นตะกั่วพี่เป็นตะกั่วเก่าๆพี่ๆลองดูแบบนี้งบน้ำอ้อยตะกั่วเก่าๆสวยจริงๆพี่แล้วมีตลับปุ๊กให้หนึ่งใบพี่ๆเอาไปใช้ขึ้นคอเอาไปบูชาได้เลยครับพี่แบบนี้ตะกั่วเก่าๆพี่ๆลองดูสวยจริงๆพี่ตะกั่วเก่าๆแบบนี้เลยครับพี่เป็นงบน้ำอ้อยนะพี่น้องเนื้อตะกั่วเก่าดีพี่แบบนี้โอ้โหเก่าคลาสสิกเลยพี่เก่าคลาสสิกดีครับพี่แบบนี้ถ้าพี่ชอบจัดไปงบน้ำอ้อยเก่าๆสวยงามดีครับพี่แบบนี้เอาสามร้อยบาท งบน้ำอ้อยเอาสามร้อยบาทไปไวนิดนึงเพราะฝนลงแล้วนะพี่น้องลองดูครับพี่แบบนี้รายการต่อมาถ้าน้องไปไวเกินไปพี่ขอดูรูปเพิ่มเติมได้เลยนะพี่เนาะไม่ต้องเกรงใจครับพี่รายการนี้เลยพี่น่าสนใจอีกหนึ่งรายการครับพี่แบบนี้พี่ๆท่านใดไม่ทันเมื่อวานนะพี่เนาะแต่องค์นี้ไม่มีรอยลั่นพี่ๆลอยดูแบบนี้เป็นหลวงปู่ทวดครับพี่หลวงปู่ทวดเนื้อว่านเนื้อเก่าๆแก่งๆแบบนี้สวยงามดีครับพี่เนื้อเก่าๆสวยงามดีหน้าตาติดคมชัดครับพี่หน้าตาจมูกปากติดคมชัดองค์นี้ผมบอกได้เลยว่าสวย พูดได้คำเดียวเลยว่าสวยแล้วน่าใช้พี่ๆลองดูนี่ครับพี่เนื้อว่านเก่าๆแบบนี้เลยพี่เนื้อว่านเก่าๆแบบนี้แล้วหน้าตาคมชัดเลยครับพี่หน้าตาคมชัดเลยพี่ๆลองดูนี่ไขว่านคราบว่านขึ้นแบบนี้แห้งๆเก่าๆสวยงามดีด้านหลังเป็นมวลสารแบบนี้ครับพี่ดูโหเนื้อว่านแบบนี้เลยพี่เนื้อว่านแบบนี้เลยพี่ๆลองดูเก่าๆสวยงามดีแล้วเลี่ยมมาเรียบร้อยแล้วพี่เลี่ยมมาเรียบร้อยพี่ๆเอาไปขึ้นคอได้เลยเลี่ยมเก่ากึกเลยพี่เลี่ยมเก่ากึกเลยแต่องค์นี้สวยจริงพี่องค์นี้ต้องยอมรับเลยว่าสวยจริงๆแบบนี้หลวงปู่ทวดเนื้อว่านองค์นี้เอาห้าร้อยบาท หลวงปู่ทวดเนื้อว่านองค์นี้เอาห้าร้อยบาทผมบอกได้เลยว่าสวยจริงๆพี่นานๆจะเจอทีพี่องค์นี้เตะตาผมเลยเนาะพี่เนาะเวลาไปส่องแล้วเนี่ยเตะตาเลยพี่ลองดูโอ้โหสวยจริงพี่เอาลองให้ดูอีกทีเนี่ยพี่ลองดูอย่างเงี้ยแค่เห็นแค่เนี้ยโดนใจแล้วพี่เนื้อว่านเก่าๆหน้าตาติดคมชัดแบบนี้เอาห้าร้อยบาทครับพี่รายการต่อมานี่เลยครับพี่โอ้โหดู เบี้ยแก้ครับพี่เบี้ยแก้แบบนี้พี่ๆลองดูตอกหมงแบบนี้ตอกหมง สิบแปด เค แบบนี้พี่ๆลองดูครับพี่ตอกหมง สิบแปด เค แบบนี้พี่ๆลองดูสวยงามดีประหลอดวิ่ง ปึกๆเลยพี่ประหลอดเต็มพี่ๆไม่ต้องห่วงประหลอดเต็มครับพี่แบบนี้เบี้ยแก้แบบนี้สวยงามดีครับพี่เก่าๆสวยงามดีแล้วเขาเลี่ยมมาแบบนี้พี่เหมือนเลี่ยมแบบล็อกเก็ตนะพี่เนาะสวยงามจริงๆพี่แบบนี้สวยๆแบบนี้พี่ๆลองดูครับพี่นี่ดูโอ้โหดูนะพี่เนี่ยขึ้นคอได้เลยเอาไปใช้ได้เลยพี่เอาไปห้อยติดตัวนะว่าเป็นเครื่องรางแก้อาถรรพ์แก้คุณไสยแบบนี้พี่ๆลองดูครับพี่นี่เลยครับพี่เบี้ยแก้โอ้โหสวยจริงๆพี่ๆลองดูแบบนี้ประหลอดเต็มๆประหลอดวิ่งวิ่งเต็มๆแบบนี้ลองดูครับพี่ตอกหมง สิบแปด เค แบบนี้ถ้าพี่ชอบเอาไปหกร้อยบาท อย่างนี้ถ้าพี่ชอบเอาไปหกร้อยบาทครับพี่เบี้ยแก้เอาหกร้อยบาทนะพี่เนาะรายการต่อมาเป็นล็อกเก็ตครับพี่ล็อกเก็ตหลวงพ่อกวยชุตินทโรแบบนี้พี่ๆลองดูสวยงามดีครับพี่ล็อกเก็ตหลวงพ่อกวยชุตินทโรแบบนี้ข้างหลังเป็นยันหนุมานครับพี่เลี่ยมเลนมาแบบนี้หนาปึกเลยพี่เลี่ยมเลนมาหนาปึกแบบนี้เลยพี่ๆลองดูหลังหนุมานสวยจริงๆพี่หลังยันหนุมานแบบนี้สวยงามจริงๆพี่ๆลองดูข้างหน้าเป็นล็อกเก็ตหลวงพ่อกวยหลังยันหนุมานแบบนี้โอ้ยอดนิยมพี่ๆลองดูอย่างนี้เอาสี่ร้อยบาทนี่อย่างนี้เอาสี่ร้อยบาทพี่ๆไม่ทราบว่าได้ยินเสียงฝนหรือเปล่านะพี่เนาะเสียงฝนเริ่มแรงขึ้นแรงขึ้นแล้วพี่เอ้าลองดูครับพี่ไปไวๆเลยจะได้จบเลยนะพี่เนาะแบบนี้ถ้าไปไวเกินไปวันนี้ต้องกราบขออภัยครับพี่กลัวฟ้าดับไอ้กลัวไฟดับครับพี่ลองดูครับพี่แบบนี้เหรียญเกลียวเชือกครับพี่เหรียญเกลียวเชือกหลวงปู่ศรีฉันทสิริแบบนี้สวยๆน่ารักน่าใช้ดีหลวงปู่ศรีฉันทสิริ วัดเขาถ้ำบุญนาคจังหวัดนครสวรรค์น้องพี่น้องปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า สวยงามดีครับพี่แบบนี้ที่ระลึกในงานผูกพัทธสีมาวัดเขาถ้ำบุญนาคแบบนี้อำเภอตาคีจังหวัดนครสวรรค์ปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า สวยงามดีครับพี่พระน่ารักน่าใช้พี่ๆลองดูแบบนี้สวยๆอยู่ในเกณฑ์อยู่ในเกณฑ์น่ารักดีครับพี่เส้นหน้าผากยังคมชัดดีครับพี่ตัวยันคมชัดดีรายละเอียดถือว่าคมชัดแล้วครับพี่เหรียญหลวงปู่ศรีเหรียญเกลียวเชือกแบบนี้สวยงามจริงๆพี่ๆลองดูอย่างนี้ถ้าพี่ชอบจัดไปพี่ปี สอง พันห้าร้อยสิบเก้า เนื้อทองแดงหลังยันคมๆเป็นสันแบบนี้ถือว่ากำลังน่ารักน่าใช้เอาไปสี่ร้อยบาท เหรียญหลวงปู่ศรีเอาสี่ร้อยบาทเท่านั้นครับพี่รายการต่อมาเหรียญระฆัง เหรียญระฆังหลวงพ่อเกษมเขมโกแบบนี้สวยงามดีผิวบ้านๆสวยงามดีผิวบ้านๆแบบนี้ครับพี่ปีสองพันห้าร้อยสิบหกครับพี่นี่เลยที่ระลึกงาน สมทบทุนสร้างศาลาศาลเจ้าแม่สุชาดาแบบนี้เหรียญสิริมงคลนะพี่น้องสุสานไตรลักษณ์จังหวัดลำปางแบบนี้หลวงพ่อเกษมเขมโกเหรียญระฆังแบบนี้สวยงามดีเป็นอีกหนึ่งเหรียญที่แกะบล็อกได้สวยงามพี่ๆลองดูสวยจริงๆพี่ๆลองดูครับพี่แบบนี้เหรียญหลวงพ่อเกษมเหรียญระฆังแบบนี้พี่ๆลองดูน่ารักน่าใช้ดีหน้าตาริ้วจีวรยังดูคมชัดดีครับพี่รายละเอียดด้านหลังไม่มีล้มเลยพี่ตัวหนังสือคมชัดมากๆครับพี่ตัวหนังสือคมๆแบบนี้พี่ๆลองดูสวยงามดีครับพี่ลองดูแบบนี้สวยงามดีถ้าพี่ชอบเหรียญระฆังหลวงพ่อเกษมเอาสี่ร้อยบาท เหรียญระฆังพ่อเกษมเอาสี่ร้อยบาทเท่านั้นครับพี่รายการต่อมาโอ้โหดู เหรียญหลวงพ่อโสธรสองหน้าสองเหรียญเหรียญหลวงพ่อโสธรพิมพ์สองหน้าแบบนี้พี่ๆลองดูสวยงามดีครับพี่เก่าๆสวยๆเนื้อทองแดงมีเลี่ยมตลับมีตลับให้หนึ่งใบตลับพอดีเลยพี่เป็นตลับของเขาเลยพี่เข้ารูปพอดีเป๊ะไม่ใช่ว่าเอาตลับอื่นมาสวมนะพี่น้องแบบนี้ตลับเข้ารูปสวยๆแบบนี้เลยพี่ๆลองดูพิมพ์สองหน้าครับพี่ปีสองสี่เก้าเจ็ดครับพี่หลวงพ่อโสธรพิมพ์สองหน้าสวยงามดีครับพี่นี่เลย นี่เจ็ดหกห้าเจ็ดถ้าจำไม่ผิดนะพี่น้องแบบนี้เจ็ดหกห้าเจ็ดหรือเปล่าเอาลองดูครับพี่แบบนี้เจ็ดหกเจ็ดห้าใช่ไหมพี่อย่างนี้เออเจ็ดหกเจ็ดห้าพี่พี่ลองดูแบบนี้สวยงามดีครับพี่พิมพ์สองหน้าปีสองสี่เก้าเจ็ดเก่าๆสวยงามดีมีตลับให้หนึ่งใบถือว่าสวยงามดีครับพี่นี่ดูสวยงามน่ารักดีพี่พี่ลองดูแบบนี้สวยงามน่ารักดีพี่พี่ลองดูถ้าชอบพี่จัดไปเอาห้าร้อยบาท พิมพ์สองหน้าเอาห้าร้อยบาทเท่านั้นครับพี่และรายการต่อมานี่เลยครับพี่หลวงพ่อสุดวัดกาหลงแบบนี้ นี้ที่ระลึกในการทำบุญครบรอบครบหกรอบแล้วพี่น้องพระครูสมุทรธรรมสุนทรแบบนี้หลวงพ่อสุดวัดกาหลงพี่พี่ลองดูเหรียญรุ่นแรกเหรียญเสือเพ่นปีสองห้าหนึ่งเจ็ดแบบนี้สวยงามดีแล้วเลี่ยมมีแล้วมีตลับให้หนึ่งใบแล้วพี่มีตลับให้หนึ่งใบหลังยันตะก้อแบบนี้ยันครูเลยพี่ยันครูยันตะก้อยันต้นตำรับของหลวงพ่อสุดวัดกาหลงพี่พี่ลองดูแบบนี้สวยงามดีครับพี่เหรียญถือว่าอยู่ในเกณฑ์น่ารักน่าใช้ดีนะพี่น้องแบบนี้ลองดูครับพี่แล้วมีตลับให้หนึ่งใบแล้วพี่สมัยนี้ผมว่าตีค่าตลับเนี่ยพี่ตีค่าตลับเนี่ยก็โดนไปแล้วพี่สองร้อย สามร้อยต้องมีนะพี่น้องแบบนี้ครับพี่สวยงามดีครับพี่ปีสองห้าร้อย สองพันห้าร้อยสิบเจ็ดครับพี่ดูโอ้โหเส้นสายเส้นสายฝนขนแมวแบบนี้สวยงามครับพี่ดูเสือเพ่นอย่างนี้เลยพี่เสือเพ่นแบบนี้คมๆชัดๆครับพี่นี่เลยพี่นี่มีต่อโค้ดด้วยนะพี่น้องมีต่อโค้ดด้วยพี่ๆลองดูแบบนี้สวยงามดีพี่ๆลองดูสวยงามดีครับพี่หลวงพ่อสุดวัดกาหลงแบบนี้เสือเพ่นปีสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดเหรียญรุ่นแรกหลังยันแบบนี้พี่ๆลองดูอย่างนี้ถ้าพี่ชอบเอาไปห้าร้อยบาท อย่างนี้เอาห้าร้อยบาทเท่านั้นพี่ๆลองดูครับพี่มีตลับให้หนึ่งใบเหรียญน่ารักดีพี่เหรียญน่ารักดีพี่ๆลองดูครับพี่ไม่ได้คมจัดแต่ว่าผมว่าอยู่ในเกณฑ์กำลังน่ารักน่าใช้นะพี่เนาะเอาห้าร้อยบาทมีตลับให้หนึ่งใบแค่ค่าตลับนะพี่ยังไงก็คุ้มแล้วพี่ค่าตลับสมัยเนี้ยยังไงเอาใหม่ๆเลยนะพี่ถ้าไปซื้อใหม่เนี่ยผมว่าห้าร้อยต้องมีพี่ๆลองดูเหมือนได้เหรียญฟรีลองดูครับพี่วันนี้บอกได้เลยว่าเอามาแบ่งปันไม่แพงครับพี่ลองดูนะพี่เนาะรายการต่อมาเหรียญที่ระลึกอายุครบแปดรอบหรือที่เขาเรียกว่าเหรียญนาคปกครบเออเหรียญนาคปกแปดรอบหลวงปู่ทิมนะพี่เนาะเหรียญนี้สวย พูดแค่นี้ดีกว่าพี่เหรียญนี้สวยคมชัดพี่ๆลองดูแบบนี้สวยคมชัดอยากให้ดูด้วยตาพี่ๆเองครับพี่อยากได้ดูอยากให้ดูด้วยตาพี่ๆเองครับพี่นี่ดูเหรียญสวยคมชัดต่อโค้ดแบบนี้สวยคมชัดต่อโค้ดแบบนี้พี่ๆลองดูโอ้โหดูสวยงามจริงๆพี่สวยๆติดจมูกนิดนึงเนาะพี่น้องแบบนี้ครับพี่ที่ระลึกอายุครบแปดรอบหลวงปู่ทิมแบบนี้ปกแปดรอบปู่ทิมแบบนี้สวยงามดีมีต่อโค้ดพี่ๆลองดูตอกแรงจนเหรียญดุ้งข้างหลังดุ้งแบบนี้พี่ด้านหลังตัวยันถือว่ายังดูคมชัดดีครับพี่ยังดูสวยๆคมชัดดีพี่ๆลองดูหลวงปู่ทิมเหรียญไตรมาสปีหนึ่งแปดแบบนี้ครับพี่ปกแปดรอบไตรมาสปีหนึ่งแปดสวยงามดีหลังยันถือว่ายังดูน่ารักน่าใช้ดีครับพี่แบบนี้เลี่ยมมาเรียบร้อยพี่ๆเอาไปขึ้นคอได้เลยแบบนี้พี่ๆเอาไปขึ้นคอได้เลยพี่ๆลองดูแบบนี้ครับพี่เหรียญนาคปกเหรียญปกแปดรอบหลวงปู่ทิมแบบนี้เนื้อทองแดงสวยๆเอาสี่ร้อยบาทเนื้อทองแดงสวยๆเอาสี่ร้อยบาทเท่านั้นครับพี่ปกแปดรอบหลวงปู่ทิมเอาแค่สี่ร้อยบาทเท่านั้นครับพี่แล้วมาถึงแถวสุดท้ายของวันนี้แล้วครับพี่พระปิดตาพิมพ์หน้าเดียวนะพี่นะอันนี้เป็นพิมพ์หน้าเดียวแบบนี้ครับพี่สันนิษฐานว่าจะเป็นหลวงพ่อเดิมพี่ๆลองดูสันนิษฐานว่าจะเป็นหลวงพ่อเดิมพี่ๆลองดูเนื้อตะกั่วแบบนี้ครับพี่แบบนี้เลยพี่เป็นพิมพ์หน้าเดียวเนาะแบบนี้ครับพี่เลี่ยมเก่าๆมาแบบนี้เลยครับพี่ได้มาบ้านๆแบบนี้เลยโอ้โหสวยงามดีครับพี่เนื้อตะกั่วเนี่ยเขาโดนโอ้โหโดนใช้มาพอสมควรเลยครับพี่แต่ผมบอกได้เลยว่าคลาสสิกมากๆครับพี่อย่างนี้เลี่ยมมาเรียบร้อยพี่ๆลองดูอย่างนี้ถ้าพี่ชอบจัดไปพี่เลี่ยมเปิดหน้าเปิดหลังเอาพุทธคุณเข้าเนื้อเข้าหนังพี่ๆยังลองดูครับพี่พระปิดตาหลวงพ่อเดิมแบบนี้เป็นพิมพ์หน้าเดียวเอาสามร้อยบาท <coughs> อย่างนี้เอาสามร้อยบาทครับพี่ <coughs> ขออภัยครับ รายการต่อมานี่เลยครับพี่โอ้โหหลวงพ่อโบยพี่ๆลองดูหลวงพ่อโบยพิมพ์สองหน้าแบบนี้มเหสวนพ่อโบยสวยงามดีครับพี่เนื้อโลหะเก่าๆสวยๆพี่ๆลองดูโลหะเก่าๆสวยๆแบบนี้หลวงพ่อโบยวัดมะนาวพี่ๆลองดูแบบนี้สวยงามดีพี่มเหสวนพ่อโบยสวยงามจริงๆพี่ๆลองดูแบบนี้สวยจริงๆพี่ๆลองดูสวยงามจริงๆอย่างนี้เลยพี่นี่เก่าๆสวยงามดีหลวงพ่อโบยวัดมะนาวแบบนี้สวยงามดีครับพี่ลองดูอย่างนี้ถ้าพี่ชอบเนื้อโลหะเก่าๆผมว่าไม่ควรพลาดแล้วแบบมันมันสะใจยิ่งส่องยิ่งเพลินยิ่งส่องยิ่งมันแบบนี้ครับพี่เนื้อแบบนี้เนื้อหาแบบนี้โอ้โหโลหะนี่เก่าปึ๊กเลยพี่หลวงพ่อโบยวัดมะนาวแบบนี้พระมเหสวนพ่อโบยเอาสามร้อยบาทอย่างนี้เอาสามร้อยบาทเท่านั้นครับพี่รายการต่อมาเนี่ยผมบอกได้เลยว่าเป็น rare item เลยก็ว่าได้ครับพี่ rare item เลยก็ว่าได้ครับพี่พระกลีบบัวเป็นพิมพ์ปางสมาธิหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วเนื้อเมฆพัด หลังเป็นพระปิดตาแบบนี้ผมบอกได้เลยว่านานๆเจอทีพี่ นานๆจะเจอทีอันนี้บอกตามตรงไม่เคยบอกใครมาก่อน อันนี้บอกตามตรงพี่นานๆจะเจอทีจริงๆครับพี่ลองดูแบบนี้เป็นพิมพ์สมาธินะพี่น้องแบบนี้ครับพี่พระกลีบบัวเนื้อเมฆพัดสวยงามดีมีการปิดทองแบบนี้หลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วสวยงามจริงๆครับพี่แบบนี้ไม่ค่อยเคยเจอบอกตามตรงพี่ไม่ค่อยเคยเจอนะพี่นะแบบนี้ข้างหลังเป็นพระปิดตาแบบนี้พี่ๆลองดูสวยงามดีครับพี่พระปิดตาแบบนี้แล้วมีรอยจาน พระปิดตาแบบนี้มีรอยจานด้วยพี่ๆลองดูแบบนี้ครับพี่เป็นพระปิดตาพี่ๆลองดูสวยงามเก่าๆแบบนี้เลยครับพี่เนื้อเมฆพัดครับพี่หลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วเป็นพระกลีบบัวพิมพ์สมาธิหลังเป็นพระปิดตานะพี่น้องเนื้อเมฆพัดแบบนี้พี่ๆลองดูอย่างนี้ถ้าพี่ชอบจัดไปเอาห้าร้อยบาทอันนี้บอกตามตรงว่าหาเจอยากครับพี่พบเจอได้ยากมากๆครับพี่เจอน้อยนะพี่เนาะรายการต่อมาครับพี่เป็นพญาเต่าเรือนหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าพี่ๆลองดูแบบนี้พญาเต่าเรือนหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าพี่ๆลองดูจานหน้าหลังแบบนี้เลยสวยงามดีครับพี่เนื้อตะกั่วเก่าๆมีตะกรุดหนึ่งดอกนี่จานหน้าหลังแบบนี้ตะกั่วเก่าๆมีตะกรุดหนึ่งดอกแบบนี้สวยงามดีครับพี่ แผ่นพญาเต่าเรือนหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าแบบนี้สวยงามเก่าๆพี่ๆลองดูอย่างนี้ถ้าพี่ชอบจัดไปพี่เอาสามร้อยบาท พญาเต่าเรือนเอาสามร้อยบาทเท่านั้นครับพี่รายการต่อมาเป็นนี่เลยพี่โอ้โหเหรียญหล่อหลวงปู่ทวดนะพี่น้องแบบพิมพ์เตารีดแบบนี้ด้านหลังไปเขียนว่าหลวงพ่อทวดวัดช้างให้มีฉอชิงสองตัวแบบนี้พี่ๆลองดูอันนี้น้องไม่ทราบที่จริงๆถ้าพี่ชอบจัดไปพี่มีฉอชิงสองตัวแบบนี้หลังเรียบพอดีเป๊ะเลยพี่รอเก่าๆสวยงามดีพี่รอเก่าๆสวยงามดีเนื้อโลหะเก่าๆสวยงามจริงๆพี่ๆลองดูแบบนี้ครับพี่หลวงปู่ทวดวัดช้างให้แบบนี้สวยงามดีรอเก่าๆเป็นแบบพิมพ์เตารีดนะพี่เนาะแบบนี้พี่ๆลองดูอันนี้น้องไม่ทราบที่ไม่ทราบปีพศนะพี่เนาะลองดูแล้วกันพี่ขอแค่พี่ดูให้ใช่ก็พอนะพี่เนาะแบบนี้เอาเป็นว่าเอาให้พี่ชอบแล้วพี่จัดไปเลยพี่ชอชิงสองตัวแบบนี้ผมดูว่าโลหะเก่าดีพี่ๆลองดูแบบนี้ครับพี่หลวงพ่อทวดวัดช้างให้แบบนี้รอเก่าๆสวยงามดีพี่ๆลองดูนี่รอเก่าๆสวยงามดีได้ใต้ฐานตะไบแบบนี้เลยพี่หลวงพ่อทวดเก่าดีพี่ดูเนื้อหาโลหะแบบนี้โอ้โหคลาสสิกมากครับพี่รอเก่าๆสวยงามดีแบบนี้หลวงปู่ทวดฉอชิงสองตัวแบบนี้ไม่ทราบที่พี่ๆลองดูถ้าพี่รู้พี่ทราบที่จัดไปเอาสามร้อยบาท และมาถึงรายการสุดท้ายจนได้พี่ <laughs> เอ้าต้องกราบขออภัยพี่ๆด้วยนะเนาะพี่เนาะถ้าไปไวเกินไปผมบอกตามตรงว่ากลัวไฟดับครับพี่แต่วันนี้เรามาถึงรายการสุดท้ายแล้วพี่เช้าเช้าวันพุธแบบนี้เรามาจนถึงรายการสุดท้ายได้แล้วครับพี่เป็นหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าเหรียญหล่อเก่าๆสวยงามดีครับพี่ด้านหลังแบบนี้โอ้โหเนื้อหาโลหะองค์นี้ผมบอกได้เลยว่าไม่จำเป็นต้องมีรอยจานก็ได้พี่ไม่จำเป็นต้องมีรอยจานก็ได้พี่ๆลองดูเนื้อหาโลหะแบบนี้อยากให้พี่ลงกล้องดูก่อนพี่ลองดูก่อนพี่ลงกล้องแล้วพี่จะบอกว่าโอ้โหเนื้อจี๊ดจริงๆเนื้อจัดจ้านมากๆครับพี่เนื้อโลหะเก่าๆแบบนี้สวยงามดีครับพี่โลหะเก่าๆแบบนี้สวยงามดีจริงๆครับพี่ลองดูแบบนี้โอ้โหสวยจริงๆพี่โลหะนี่เก่าปึกเลย บอกตามตรงเรียนตามตรงพี่ๆลองดูแบบนี้โลหะนี่เก่าปึ๊กเลยพี่เอางี้ถ้ามีรอยจานนี่คุยกันไม่รู้เรื่องเลยครับพี่องค์นี้ถ้ามีรอยจานนี่คุยไม่รู้เรื่องเลยครับพี่แบบนี้สวยงามดีครับพี่เหรียญหล่อเล็กๆน่ารักดีครับพี่เป็นพิมพ์ประภามณฑลนะพี่น้องแบบนี้เนื้อโลหะเนี่ยผมบอกได้เลยว่าโอ้โหอ่านอายุโลหะแล้วเนี่ยเก่ากึกเลยพี่เก่ากึกเลยพี่พี่ลองดูแบบนี้หล่อเก่าๆสวยงามดีครับพี่หล่อเก่าๆสวยงามดีพระเล็กๆน่ารักน่าใช้เอาไปเลี่ยมขึ้นคอได้เลยพี่อย่างนี้สวยงามดีและน่ารักดีนะพี่น้องแบบนี้ถ้าพี่ชอบจัดไปพี่อย่างนี้ถ้าพี่ชอบจัดไปเป็นพิมพ์หลวงปู่สุขครับพี่ประภามณฑลหลวงปู่สุขครับพี่เป็นเนื้อโลหะผสมแบบนี้เก่าจริงๆพี่พี่ลองดูอย่างนี้เอาสามร้อยบาท ประภามณฑลหลวงปู่สุขแบบนี้เอาสามร้อยบาท เอ้าสัญญาณกริ่งรัวๆแล้วครับพี่มาพร้อมเสียงฟ้าร้องอย่าง ครื้นเครงเลยครับพี่ลองดูเช้าเช้าวันพุธแบบนี้ฝนตกฟ้าร้องพี่พี่ลองดูครับพี่รักษาสุขภาพกันด้วยนะพี่น้องวันนี้น้องต้องขอตัวลาพี่ๆไปก่อนนะครับหากมีข้อผิดพลาดประการใดไปนะพี่ถ้าน้องไปไวเกินไปต้องขออภัยจริงๆครับพี่วันนี้กลัวไฟดับนะพี่เนาะลองดูครับพี่วันนี้เอ้าลองลืมเลยพี่ลืมซูมออกให้ดูเอ้ามีพระประมาณนี้นะพี่เนาะลองดูครับพี่ชอบรายการไหนทักทายน้องได้อยากดูรูปเพิ่มเติมพี่บอกน้องได้เลยนะพี่เนาะไม่ต้องเกรงใจครับพี่ยินดีน้องยินดีให้บริการครับพี่เอ้าวันนี้น้องต้องขอตัวลาพี่ๆไปก่อนนะครับพี่แล้วอย่าลืมครับพี่ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับพี่ด้วยความเป็นห่วงจากน้องเลยด้วยความเป็นห่วงจากเฮงดีพระบ้านครับพี่วันนี้น้องต้องขอตัวลาพี่ๆไปก่อนนะครับสวัสดีครับ